ถ้าคุณยังคงดึงดันที่จะรักเขาต่อไป บทสรุปของคุณและเขาจะเป็นยังไงจะสมหวังอย่างที่คุณคิดและเฝ้ารอไหมวันนี้นะคะ พบกับแม่หมออีกแล้วนะในคลิปแบบ Random นะคะแม่หมอก็จะมาขอเปิดพลังงานของพวกคุณนะคะ ในหัวข้อนี้กันนะ ว่าสรุปแล้วเนี่ยนะคะ คุณจะสมหวังกับเขาไหมมันจะคุ้มกับการที่คุณเนี่ยนะคะ ยังคงดึงดันยังคงที่จะเฝ้ารอเขาต่อไปไหมมาดูกันเลย การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าไพ่ออกมาดีนะก็ขอให้รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าออกมาไม่ค่อยโดนใจตรงใจเราเท่าไหร่นะก็ถือว่ามารับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะอย่าอินอย่าซีเรียสจนเกินไปนะคะ ถ้าอยากเช็คพลังงานส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาปรึกษากันได้ค่ะโอเค ถ้าคุณเนี่ยนะคะยังคงดึงดันที่จะรักเขาต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะสมหวังไหม แม่หมอมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะ แต่แม่หมอกลัวว่าความจริงใจที่เขามีให้กับคุณนะคะมันจะไม่เท่ากับที่คุณจริงใจให้เขาคือที่แม่หมอเห็นนะคือคุณค่อนข้างมีความจริงใจให้แก่เขานะคะแล้วก็ค่อนข้างแบบว่ารู้สึกดีกับเขาเป็นอย่างมากคุณพร้อมมากๆเลยที่จะ มอบสิ่งดีๆให้แก่เขาอะไรแบบเนี้ยมอบสิ่งดีๆอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆให้แก่เขายังคงแบบเหมือนกับว่า มันเหมือนมั่นคงอ่ะเหมือนกับแบบว่ายังฉันชอบคุณเนี่ยฉันต้องการที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับเขามอบความรู้สึกดีๆให้แก่เขาอะไรอย่างนี้นะคะ ทีเนี้ย ไพ่มันมีไพ่ The Devil ขึ้นไงแม่หมอก็เลยต้องขอบอกว่า ให้คุณระวังแล้วกันอย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าให้ความจริงใจของเราค่ะตกเป็น อะไรดีอะที่แม่หมอคิดคำพูดไม่ออกที่มันจะทำให้คุณแบบรู้สึกไอ้นี่น้อยลงอะ อย่าให้ความจริงใจของเราค่ะไปกลายเป็นว่าไปทำให้เขาทำร้ายแล้วก็กลายเป็นว่าทำให้เขามาล้อเล่นกับความรู้สึกของเราได้อะไรแบบนี้ดีกว่าเนาะ เพราะว่าถ้าคุณเหมือนกับว่า คือเขาจะรู้อ่ะเขาจะรู้ว่าคุณนะคะค่อนข้างรู้สึกดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วทีเนี้ยคนคนนี้แม่หมอแนะนำให้คุณแบบว่าจริงแหละคุณอาจจะรู้สึกดีกับเขาแล้วคุณก็ชอบเขามากจนบางทีอย่างเงี้ย มันทำให้เรามองไม่เห็นในมุมอื่นๆของเขาว่าถ้าเราชอบใครรักใครอะไรเงี้ยเราก็จะมองว่าคนคนนี้ดีคนคนนี้ดีที่สุดเลยในสายตาของเราอะไรแบบเนี้ยเนาะนั่นแหละค่ะก็มันความจริงใจของเราอะความรู้สึกดีของเราค่ะมันจะกลายเหมือนกับว่ากลายไปเป็น เป็นสิ่งที่แบบว่าทำให้เขา มาเล่นกับความรู้สึกของเราแบบนี้ได้นะคะแม่หมอก็ต้องให้ระวังคือรักได้นะเรารักเขาได้เรารู้สึกดีกับเขาได้แต่ว่าเราก็ต้องมีสติต้องมีสติในการที่จะรักหรือว่าชอบใครอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเรารู้สึกว่า ถ้าในอนาคตแล้วกันถ้าต่อไปอะค่ะคุณมีโอกาสได้คุยได้คบกับคนนี้จริงๆอะไรเงี้ยก็แม่หมอก็อยากจะขอให้คุณนะคะมีสติในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้มากๆแล้วกันนะดูให้ดีๆดูให้ดีๆถ้าวันไหนที่คุณคบกับเขาไปหรือคุยกับเขาไปแล้วคุณรู้สึกว่าเขาอะเหมือนกับว่ายังไม่จริงใจกับเรามากเกินพอมากพอมากพอ เหมือนกับที่เราให้เขาอะไรแบบเนี้ย ก็ให้คุณ แบบรีบถอยรีบถอยออกมาอะไรแบบเนี้ยอย่าแบบอย่าไปให้ใจเขาเต็มคือคุณต้องเผื่อไว้รักตัวเองบ้างนะเผื่อไว้รักตัวเองเผื่อไว้ เผื่อไว้ให้ความรู้สึก ดีๆของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยอย่าแบบอย่าให้ใจใครจนหมดอย่าแบบว่ารู้สึกดีหรือแบบหน้ามืดตามัวอะไรแบบเนี้ยในความรักความสัมพันธ์มากเงี้ยเราต้องรักตัวเองครึ่งนึงแล้วเราก็ค่อยเราต้องรักตัวเองก่อนนั่นแหละเราต้องรักตัวเองก่อนแล้วเราก็ค่อยๆแผ่ความรักอันนั้นไปยังคนอื่นนะคะนะเพราะใดๆแล้วตัวเราความรู้สึกเราใจเรานะก็คือสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องนึกถึงความรู้สึกของเราด้วยนะนึกถึงใจของเราด้วยนะคะการรักใครชอบใครก็เป็นเรื่องที่ดีนะโอเคแม่หมอก็ขอแนะนำนะคะชาว Random นี้ประมาณนี้แล้วกันค่ะโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับการเข้ามารับชมนะคะก็อย่างที่บอกนะไม่น้อยไม่อินไม่ซีเรียสนะถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงเพราะว่ามันเป็นการดูแบบพลังงานโดยรวมนะเราอาจจะมีหลายๆคนหลายๆพลังงานมาดูคลิปนี้เยอะแยะไปหมดเลยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพลังงานเป็นของใครต่อใครบ้างมันก็อาจจะมีปนๆกันอะไรอย่างนี้เนาะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะไรเงี้ยพลังงานสลับกันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะถ้าอยากให้แน่ใจก็แนะนำให้ลองมาเช็คพลังงานส่วนตัวกับแม่หมอดูนะอันนั้นจะเป็นเรื่องราวของคุณ 100% เลยโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะบ๊ายบายแม่หมอไปแล้ว